AVM เป็นโรคประจำตัวไหมคะ คืออะไร AVM ชื่อภาษาไทยคือเส้นเลือดแดงกับเส้นเลือดดำเชื่อมกันผิดปกติ หรือ arteriovenous malformation ครับ ผมไปดูเคสแบบนี้ครับ ตรงนี้เป็น AVM ในสมองครับ ฉีดสีตรงเส้นเลือดแดง เห็นก้อนนี้ไหมครับ อันนี้คือ AVM เป็นเส้นเลือดแดงเชื่อมกับเส้นเลือดดำผิดปกติครับ โรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่พบได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆจนกระทั่งคนสูงอายุเลยครับ แต่เป็นตัวโรคเนี่ยมีตั้งแต่เกิดครับ การรักษาตั้งแต่การประคับประคองอาการครับ ในคนไข้ในกลุ่มที่อาการไม่มากเราก็ติดตามอาการเอา ในบางรายอาจจะมีการรักษาเช่น การผ่าตัด การฉายแสง หรือการอุดเส้นเลือดในตำแหน่งที่มีการเชื่อมกันผิดปกติครับ อย่างผมเป็นหมอรังสี intervention ก็จะใช้วัสดุไปอุดเส้นเลือดที่เชื่อมกันผิดปกติครับ แต่จะต้องดูเป็นเคส by เคสนะครับ บางตำแหน่งเนี่ยเราก็ไม่สามารถอุดได้ จะเป็นการรักษาเช่นการฉายแสงหรือการผ่าตัดมากกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
Wow! Wow!